สวัสดีครับ พี่แท็บนะครับนะวันนี้พี่จะมาพูดถึง TPAT 3 ครับ สิ่งแรกที่น้องจะต้องรู้ครับก็คือมันสอบเร็วกว่าปกตินะครับ มันสอบวันที่ 10 ธันวานะ หรือพูดง่ายครับ วันรัฐธรรมนูญครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆ TPAT 3 เนี่ยมันคือประกอบด้วย 2 ส่วน เรียกว่าความคิดวิทยาศาสตร์ และผสมกับวิศวะด้วยนะเขาวิทยาศาสตร์ไปด้วย เพราะว่าเขาต้องการลดอะไรครับ แต่ก่อนน้องจำได้จะมี PAT 2 PAT 3 คือความถนัดวิศวะ แต่ก่อน PAT 2 คือความถนัดวิทยาศาสตร์ แต่ตอนนี้มันลดยุบรวมกลายเป็น TPAT 3 และเวลายุบรวม TPAT 3 อ่ะน้องอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือการเอา PAT 2บวก PAT 3 ไม่ใช่ด้วยนะครับ เพราะเวลามันยุบรวมเนี่ยแล้วมันเอาเฉพาะแค่ตัวที่เป็น soft skill ครับ ส่วนที่มันเป็น hard skill หรือว่าเป็น knowledge เนี่ยมันจะดึงมาอยู่ในส่วนของ Alevel เลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์แบบจ๋าๆ บทเลข บทฟิสิกส์ บทเคมีพวกนี้มันจะอยู่ในส่วน Alevel แล้วมันเหลืออะไรล่ะใน TPAT 3 ที่มันกลั่นออกมากลายเป็น TPAT 3 เนี่ยต้องบอกว่าคลิปนี้จะเฉลยครับ แล้วบอกเลยว่าน้องต้องเตรียมตัวยังไงให้ทันวันที่ 10 ธันวาครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดที่มันจะมีเนี่ยจะประกอบด้วย 5 ส่วน ฉะนั้นเดี๋ยวมันติดตามกันนะว่าในแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งพี่ขอเริ่มที่ part แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ part แรกนะครับต้องบอกว่า part แรกอย่างที่บอกครับก็คือเกี่ยวกับความคิดทางด้านตัวเลขนะครับนะจริงๆ part เนี้ยพี่สอนเนี่ยถ้าถามพี่นะคือเวลาน้องเรียนวิศวะครับหลายคนจะถามว่าเรียนวิศวะเนี่ยหลักๆน้องต้องเจออะไรน้องต้องเจอตัวเลข แล้วตัวเลขที่ว่านั้นน่ะน้องต้องสามารถอธิบายตัวเลขนั้นได้ ตัวเลขเหล่านั้นอธิบายในเชิงที่ว่าตัวเลขเหล่านั้นสามารถ forecast หรือพยากรณ์ได้ว่ามันมีเหตุผลอะไรที่จะบอกได้ว่าตัวเลขเหล่านี้มันคืออะไร และสามารถเอาตัวเลขนั้นไปตอบในสิ่งที่น้องอาจจะทำการคาดการณ์ในอนาคต มันก็เลยจะเป็นออกข้อสอบที่ออกแนวเรียกว่าเป็นอนุกรมตัวเลขอะไรเงี้ยครับนะซึ่งในเชิงตัวเลขพี่บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่อนุกรมตัวเลขด้วย มันจะมีด้านอื่นที่เกี่ยวกับตัวเลขอีก pattern ต่างๆ เหล่านี้ครับที่มันสามารถออกได้เนี่ยบอกเลยครับว่ามันมีเยอะมาก ซึ่งส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าในเมื่อพี่สอนทั้งคณิตศาสตร์ สอนทั้งความถนัด part ชาวที่เกี่ยวตัวเลขของแพทย์อยู่แล้วด้วย ส่วนนี้ก็บอกเลยว่ามันก็เคยออกในข้อสอบ PAT 3มาก่อน ถ้าน้องไปดูข้อสอบ PAT 3มาเก่า มันเคยมี part นี้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีแค่ไม่กี่ข้อ แต่คราวนี้เขาออกมาส่วนหนึ่งเต็มๆเลยครับ1ใน 5 ส่วนเลย เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า part นี้จำเป็นมาก และเป็น part ที่อยากจะบอกว่าเก็บคะแนนง่ายที่สุดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องมาเรียนนะครับและน้องทำโจทย์ตามที่พี่บอกไปนะครับบอกเลย part นี้มีโอกาสน้องเก็บได้เต็มเลย
สวัสดีครับน้องๆครับสำหรับ part พี่เฟรนเนี่ยก็รับผิดชอบนะครับใน part มิติสัมพันธ์นะครับหรือถ้าน้องจินตนาการถึง PAT 3แน่นอนว่าพี่ก็เป็นคนที่สอนในส่วนที่เป็นการเขียนแบบและก็ความปลอดภัยทางวิศวกรรมอยู่แล้วรับรองนะครับว่าเราจะได้ฝึกใช้จินตนาการเนี่ยกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมองวัตถุในมุมมองต่างๆจาก front view จาก side view ด้านข้าง จาก top view ด้านบน ถ้าเราฝึกเยอะๆครับ รับรองว่าน้องจะสามารถเขียนภาพ 3 มิติมาเป็นภาพ 2 มิติได้ รวมถึงนะครับ ถ้าข้อสอบเนี่ยเขาสวิตช์จากภาพ 2 มิติ น้องก็สามารถที่จะจินตนาการ และวาดออกมาเป็นภาพ 3 มิติได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะในคอร์สเราจะมีโจทย์นะครับหลายข้อมากๆ ที่จะไล่ step นะครับตั้งแต่ง่ายไปยากเนี่ยให้น้องได้ค่อยๆฝึก skill ของน้องเนี่ยให้แข็งแกร่งมากขึ้น และรับรองนะครับว่าสิ่งที่น้องจะได้รับจาก part นี้ไปเนี่ยมันจะไม่ใช่เพียงให้น้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เท่านั้น น้องยังสามารถที่จะไปต่อยอดในการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ด้วยครับ เพราะถ้าน้องเป็นเด็กวิศวกรจริงนะฮะหรือว่าเป็นเด็กที่สอบเข้าคณะวิศวะได้จริงเนี่ยน้องจะต้องเจอกับวิชา drawing ครับและเราจะเริ่มต้นจากการใช้ดินสอในการวาดก่อนนะครับ ก่อนที่ปี 2 เนี่ยน้องจะใช้โปรแกรมอย่าง AutoCAD หรือว่า SolidWorks เนี่ยในการวาดจินตนาการที่เราคิดนั้นออกมา ดังนั้นใน part ของพี่เฟรนนะครับ พี่ก็อยากจะใส่เทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีในการมอง วิธีในการตัด choice ให้กับน้องนะครับ ค้นหาคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยในเวลาที่รวดเร็วได้ และรับรองนะครับว่า part นี้จะเป็นอีกหนึ่ง part ที่อาจจะเป็น part กำลังหลัก ที่น้องจะใช้ในการเก็บคะแนนนะครับ เพื่อไปแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยในอนาคตนะครับ ก็อยากให้น้องนะครับมั่นใจว่าพี่ๆจะทำให้น้องเนี่ยได้เข้าใจในมิติสัมพันธ์ที่เข้มข้นมากๆนะครับ
สวัสดีครับ พี่เกรทออนดีมานนะครับ ก็สำหรับพี่นะรับผิดชอบใน part ที่ 3 ของคอร์ส TPAT3 นะครับนะก็คือ part ความถนัดเชิงกล แล้วก็ความถนัดทางฟิสิกส์นั่นเองสำหรับ part ความถนัดเชิงกลนะครับก็บอกเลยนะว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับระบบทางวิศวะ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบฟันเฟือง หรือว่าระบบรอกหรือระบบอื่นๆก็ตามนะครับและ part นี้บอกเลยนะฮะว่าถ้าน้องไม่รู้หลักการในการวิเคราะห์เนี่ยจากโจทย์ที่เดิมทีมันจะง่าย มันก็จะกลายเป็นยากทันทีนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าน้องรู้หลักการในการวิเคราะห์แล้วเนี่ยโจทย์พวกนี้น่าเก็บคะแนนจัดๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในคอร์สของ On Demand ในเวอร์ชันนี้เนี่ยพี่เกรทนะครับก็จะทำให้เรารู้หลักการในการวิเคราะห์โจทย์แนวนี้นะครับ ระบบจะมาซับซ้อนแค่ไหน ถ้ารู้หลักการแล้วฝึกโจทย์ได้ถูกต้องเนี่ย เก็บคะแนนได้อย่างแน่นอนนะครับ ในขณะที่ part ความถนัดทางฟิสิกส์นะครับก็คือการใช้ความรู้พื้นฐานทางฟิสิกส์ในการวิเคราะห์โจทย์ที่เป็นแนวความถนัดนะครับ แม้ว่านะฮะทางการเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบว่าจะต้องรู้สูตรฟิสิกส์อะไรซับซ้อนเหมือนกับการไปสอบข้อสอบแบบ Alevel นะฮะแต่บอกเลยว่าความรู้ทางฟิสิกส์ที่จำเป็นเนี่ยก็ยังสำคัญนะครับเพราะถ้าเกิดน้องไม่มีความรู้ทางฟิสิกส์น้องก็ไม่สามารถจะทำโจทย์ที่เป็นความถนัดทางฟิสิกส์ได้ถูกต้องไหมครับนะฉะนั้นนะฮะใน part นี้พี่ก็จะมีการเตรียมในเรื่องของความรู้พื้นฐานทางฟิสิกส์ที่พี่มองว่ามันจำเป็น รวมถึงการเก็งแนวข้อสอบให้ด้วยนะครับว่าความถนัดทางฟิสิกส์เนี่ยนะ มันจะออกมาได้ไม้ไหนบ้าง ดังนั้นตื่นเต้นมากเลยนะครับ อยากเจอพวกเราในคอร์สแล้วนะครับ ก็มาเจอกันได้นะครับ TPAT3 part 3พี่เกรซรับหน้าที่ดูแลพวกเราครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยออนดีมานด์นะครับแล้ววันนี้นะครับพี่อยากจะมาเล่าให้น้องฟังนะครับเกี่ยวกับ part ของความคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์นะครับน้องหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่แล้ว part นี้เราต้องเตรียมตัวยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ทปอ.ประกาศออกมาว่าข้อสอบ TPAT3 ปีนี้ไม่ต้องใช้ความรู้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไม่ต้องใช้ความรู้แล้วใช้ดวงหรือเปล่าพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ใช้ดวงนะครับแต่สำหรับข้อสอบ TPAT3 ในปีนี้นะครับพี่บอกเลยว่าสิ่งที่น้องใช้มากๆก็คือเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับซึ่งใน part นี้ความรู้ที่น้องต้องมีนะลูกต้องครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์นะครับซึ่งถ้าเกิดน้องมีพื้นฐานตรงนี้ครบปุ๊บน้องก็แค่เอาพื้นฐานตัวนี้ไปคิดต่อยอดนะครับในหัวข้อที่เขาว่ามานะครับและสำหรับน้องคนไหนที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ part นี้ข้อสอบจะเป็นยังไงแนวข้อสอบจะออกแบบไหนพี่บอกเลยครับว่าในคอร์ส TPAT3 พี่จัดให้น้องแบบเต็มๆเลยและเดี๋ยวเรามาได้เจอกันนะครับว่าข้อสอบที่ไม่ใช้ความรู้แต่ใช้ความคิดจะเป็นยังไงอย่าลืมพบกันใน TPAT3 นะครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ part สุดท้ายนะครับ part ที่ 5 ครับสอนโดยพี่เคนนะครับผม part ของความสนใจนะครับทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมนะครับ part นี้นะครับเป็น part ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนที่ทำได้จะทำได้เกือบเต็มนะครับและคนที่ทำไม่ได้จะได้ศูนย์เลยนะครับไม่มีการเดาสำหรับ part นี้นะครับ part อื่นๆนะครับใน 4 part ที่น้องฟังยังพอเดาได้แต่ part ความสนใจเนี่ยรู้ก็คือตอบได้ไม่รู้ก็คือศูนย์สถานเดียวนะครับ part นี้นะครับพี่เคนจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือความรู้ทั่วๆไปที่น้องจำเป็นต้องทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยจรรยาบรรณของวิศวกรวิธีการคิดแบบวิศวะนะครับรวมถึงสารเคมีมลพิษ everything jingle bell ที่เป็นความรู้พื้นฐานใน part แรกในส่วนของ part ที่ 2 ที่พี่เคนจัดไว้ให้ก็คือ part ข้อมูลข่าวสารครับ part นี้เป็น part ที่น่ากลัวจริงๆนะครับเพราะว่ารู้ก็คือตอบได้ไม่รู้ก็คือศูนย์สถานเดียวพี่เคนจะย้อนหลังข้อมูลให้3 ปีเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นในวงการวิทยาศาสตร์มีการไฟไหม้อะไรบ้างกี่ครั้งและสารเคมีหลุดรั่วอันตรายอย่างไรนะครับผมนะไฟไหม้กี่ครั้งหม้อแปลงระเบิดกี่ทีส่งดาวเคราะห์กี่ครั้งใครได้รางวัลโนเบลพวกเนี่ยครับรู้คือรู้ไม่รู้คือไม่รู้นะครับ part นี้นะครับอาจจะดูเหมือนอ่านเองได้แต่ว่าความน่ากลัวของมันก็คือว่าเนื้อหามันเยอะมากครับและพี่เคนนะครับก็จะมารวบรวมให้พวกเราเข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับติดตามได้ครับกับความสนใจ part นี้เป็น part สุดท้ายครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีพื้นฐานฟิสิกส์จะไม่มีพื้นฐานเคมีจะไม่มีพื้นฐานเลขนะครับเพราะว่าคอร์สนี้นะครับพี่ๆทั้ง5คนนะครับดีไซน์ไว้ให้กับน้องๆที่จะมาตัวเปล่าและเรียนได้เลยครับเราไต่ลำดับเนื้อหาจากเนื้อหาพื้นฐานที่สุดจนกระทั่งถึงยากที่สุดที่ข้อสอบจะออกได้นะครับเตรียมก่อนวันนี้สำคัญที่สุดเพื่อที่น้องจะได้มีเวลาในการฝึกฝนให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะครับผมนะทุกคนครับเริ่มวันนี้ดีกว่าไปเริ่มพรุ่งนี้นะครับเพราะเราจะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นอีก 1 วันนะครับและพบกันเยอะนะครับกับคอร์ส TPAT3 นะครับความถนัดทางด้านของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมของ ออนดีมานด์ ครับแล้วเจอกันนะครับ